บทเรียนออนไลน์ วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่2เรื่อง คำคล้องจอง2และ3พยางค์โดยครูนรินทร์รัตน์อยู่เย็น
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนกลับมาพบกับครูรัฐอีกแล้วนะคะวันนี้ครูรัฐมีบทเรียนเกี่ยวกับคำสัมผัสที่มีเสียงคล้องจองกันอยากรู้ใช่ไหมคะว่าคำสัมผัสหรือคำคล้องจองนี้เป็นอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ
คำคล้องจอง คำคล้องจองคือคำที่มีสระเสียงเดียวกัน และ คำในมาตราตัวสะกดเดียวกัน แต่พยัญชนะต้นต่างกันอาจมีเสียงวรรณยุกต์ต่างกันได้ ค่ะ คำคล้องจองนั้นมีหลายชนิดเช่น คำคล้องจองหนึ่งพยางค์ คำคล้องจองหนึ่งพยางค์ก็คือคำที่ออกเสียงครั้งเดียว มีเสียงสระและ มาตราตัวสะกดเดียวกันส่วนพยัญชนะต้นและเสียงวรรณยุกต์ต่างกันได้ เช่นสอน นอนตอน ก่อนซ่อนนะคะเด็กๆจะเห็นว่า เป็นเสียงสระอและมีนอหนูเป็นตัวสะกดทั้งหมด ต่อมานะคะ คำคล้องจองสองพยางค์ คำคล้องจองสองพยางค์ก็คือคำที่มีพยางค์ท้ายของกลุ่มคำหน้า มีเสียงคล้องจองกับพยางค์แรกของกลุ่มคำหลังที่อยู่ถัดไป เช่น ยินดีปรีดา ปราโมทโลดแล่น เด็กๆจะเห็นคำว่ายินดี ลงท้ายด้วยสระอีก็มาคล้องจองกับคำว่าปลี ซึ่งเป็นสระอีเหมือนกันนะคะและคำของคำว่าปรีดา ลงท้ายด้วยสระอา ก็มาคล้องจองของพยางค์ต่อไปนะคะก็คือคำว่าปราโมทดาลงท้ายด้วยสระอาปลาก็สระอา คำว่าโมดนะคะโมดไปคล้องจองกับคำว่าโลด โมดนั้นเป็นมาตราแม่กดนะคะ มีทอทหารเป็นตัวสะกดเพราะว่าทอทหารออกเสียงเหมือนดอเด็กนะคะเพราะฉะนั้นโมดกับโลดจึงคล้องจองกัน ต่อมาค่ะ คำคล้องจองสามพยางค์ คำคล้องจองสามพยางค์คือ กลุ่มคำสามพยางค์ตั้งแต่สองกลุ่มขึ้นไป ที่พยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำหน้ามีเสียงคำคล้องจอง กับพยางค์แรกหรือพยางค์ที่สอง ของกลุ่มคำหลังที่อยู่ถัดไป เช่น เด็กวันนี้ ต้องดีเก่ง เร่งฝึกฝน เด็กๆจะเห็นว่า คำสุดท้ายคือนี้ ไปคล้องจองกับคำว่าดีของกลุ่มที่สองนะคะและคำว่าเก่ง คำว่าเก่งเป็นเสียงสระเอ และมีงองูเป็นตัวสะกดไปคล้องจองกับคำแรก ของกลุ่มที่สามนะคะเป็นเสียงสระเอและมีงองูเป็นตัวสะกด นะคะอีกคำคล้องจองนะคะ ดอกดาวเรือง เหลืองอร่าม ช่างงามจริง เรามาดูกันนะคะ ของคำว่าดอกดาวเรืองนะคะสระเอือ เสียงสระเอือมีงองูเป็นตัวสะกดและไปคล้องจองกับกลุ่มที่สอง คำว่าเหลืองนะคะ เหลืองนั้นเป็นสระเอือและมีงองูเป็นตัวสะกด นะคะ ส่วนคำว่าอาราม นะคะไปคล้องจองกับกลุ่มคำที่สามคือ งามนะคะอารามกับงามคือเสียงสระอาเหมือนกันและมีมอม้าเป็นตัวสะกดเหมือนกัน ค่ะ เด็กๆทราบความหมายของคำคล้องจองกันแล้ว พอจะเข้าใจแล้วนะคะ แต่เราจะเรียนเฉพาะคำคล้องจอง 2-3 พยางค์เท่านั้นนะคะ เรามาทดสอบความรู้กันค่ะ ทดสอบความรู้ครูเนี่ยจะให้นักเรียน เติมคำคล้องจอง 2 ถึง 3 พยางค์ คำคล้องจอง2พยางค์นะคะคุณครูจะให้คำแรกไว้ให้ว่า ยกยอ คำว่ายอ เป็นเสียงสระอไม่มีตัวสะกดเราจะเอาอะไรมาเติมกันดีเนาะ ปอปั้น ค่ะ เพราะว่ายอกับปอเป็นเสียงสระเดียวกันคือสระอ นะคะ คำต่อมา ครูให้ไว้ว่าสุกเอา ลงท้ายด้วยสระเอานะคะไม่มีตัวสะกด เราจะเอาเติมอะไรดีนะมาคล้องจองกับคำว่าเอา เผากินค่ะ สุกเอาเผากินเอากับเผา คล้องจองกันนะคะเป็นเสียงสระเอาไม่มีตัวสะกด คำต่อมานะคะ แคล้วคล่อง แคล้วคล่อง คำว่าคล่อง จะต้องคล้องจองกับคำว่าอะไรดีคะ คำที่จะมาคล้องจองกันนั้นจะต้องเป็นเสียงสระอ และมีงองูเป็นตัวสะกด แคล้วคล่องว่องไว ค่ะคล่องกับว่องนะคะ คำต่อมานะคะข้าวแดง คำสุดตรงนี้คำสุดท้ายของข้าว แดงก็คือคำว่าแดงเป็น สระแอและมีงองูเป็นตัวสะกดนะคะ ข้าวแดง แกงร้อน เยี่ยมมากเลยค่ะสระแอแดงกับแกงนะคะ คำต่อมานะคะ ข้าวยาก คำว่ายากลงท้ายด้วยเสียงสระอา มีกอเป็นตัวสะกด ข้าวยากหมากแพง ค่ะ คำว่ายาก กับคำว่าหมากเป็นเสียงที่คล้องจองกันเพราะว่า เป็นเสียงสระอาและมีกอเป็นตัวสะกดเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะ เป็นตัวอย่างคำคล้องจองสามพยางค์นะคะครูก็จะเริ่มคำว่า คนใจดี ลงท้ายด้วยสระอี เราจะเอาอะไรมาคล้องจองกันดีนะ คนใจดี มีมากมายเห็นไหมคะดีกับ มี คล้องจองกันนะคะ คำของครู ลงท้ายด้วยสระอู อะไรเนาะจะมาคล้องจองกับคำว่าครู คำของครู หนูจงจำ ใช่ค่ะครูกับหนูคล้องจองกัน นะคะ ดอกราตรี ลงท้ายด้วยสระอี ดอกราตรี คล้องกับอะไรดีเนาะ สีสดใสค่ะ ตรีกับสี นะคะ คล้องจองกัน ต่อมานะคะ แก้วรอพี่ แก้วรอพี่ ที่หน้าบ้านค่ะ พี่กับที่ นะคะ คล้องจองกัน คำต่อมานะคะ มะละกอ ลงท้ายด้วยสระอ พ่อปลูกไว้ค่ะ กอกับพ่อ คล้องจองกัน นะคะ ค่ะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เติมคำคล้องจองได้ถูกต้องเชียว คราวนี้ ลองมาเล่นเกมกันบ้างนะคะ โดยครูเนี่ยมีเกมให้เด็กๆได้เล่นกันถึง2ชุดนะคะ เรามาเริ่มชุดที่1กันเลยค่ะ ชุดที่1นะคะ เป็นเกมเติมชื่อผักผลไม้ ให้เป็นคำคล้องจองกัน ครูก็จะกำหนด ชื่อผักผลไม้ไว้ให้ เด็กๆก็หาชื่อผักผลไม้ให้มาคล้องจองกับ สิ่งที่ครูกำหนดให้นะคะ ข้อ1ครูกำหนดให้คำว่าเป็นผลไม้ว่ามะปราง มะปรางจะคล้องจองกับผลไม้ ชื่ออะไรนะ มะปรางเด็กๆต้องดูด้วยนะคะ ว่ามะปรางสระอา และงองูเป็นตัวสะกด เพราะฉะนั้น ชื่อผลไม้ที่จะมาคล้องจองกับคำว่ามะปราง จะต้องเป็นสระอาและมีงอเป็นตัวสะกดด้วย ได้หรือยังเอ่ย มะปราง ลางสาด ถูกต้องค่ะ เห็นไหมคะ ปรางกับลาง นะคะ ข้อ2ค่ะ ครูให้คำว่ามะระ ลงท้ายด้วยสระอะ ผักหรือผลไม้อะไรนะ ที่มีเสียงสระอะ มะระชะอม เก่งมากเลยค่ะ ระกับชะ คล้องจองกัน ข้อ3นะคะ ครูกำหนดให้คำว่าฟักแฟง ลงท้ายด้วยสระแอ และมีงอเป็นตัวสะกด เพราะฉะนั้น สิ่งที่จะมาคล้องจองกันก็คือแตงโม ค่ะ ฟักแฟง แตงโม นะคะ
ข้อ 4 นะคะ เด็กๆ เด็กๆจะเห็นคำว่า ตะไคร้นะคะ ตะไคร้นั้นจะคล้องจองกับอะไรดีนะ แต่คำว่าตะไคร้ เด็กๆจะเห็นว่ามีรอเรืออยู่นะคะ รอเรือในที่นี้ไม่ใช่เป็นตัวสะกดนะคะ แต่เป็นตัวควบกล้ำ เด็กๆทราบหรือยังคะ ว่าตะไคร้จะคล้องจองกับอะไร ตะไคร้ใบเตยค่ะ ถูกต้องค่ะ ใบเตยเป็นเสียงสระไอ เพราะฉะนั้นมันจะคล้องจองกับคำว่าไคร้นะคะ
ข้อ 5 ค่ะ มะยม มะยม อะไรคะ สระโอ รถรูปและมีมอม้าเป็นตัวสะกด เพราะฉะนั้นจะเป็นอะไรไม่ได้เลยนอกจากส้มโอ มะยม ส้มโอ ค่ะ เก่งมากเลยค่ะ เกมชุดที่ 1 ของเราผ่านไปแล้ว เด็กๆเก่งมากเลย เรามาเริ่มชุดที่ 2 กันเลยนะคะ ชุดที่ 2 นี้ เป็นการเรียงลำดับชื่อดอกไม้ให้คล้องจองกันนะคะ ครูก็กำหนดชื่อดอกไม้ไว้ให้ แล้วเด็กๆมาเรียงใหม่ให้ถูกนะคะ ต้องเรียงให้คล้องจองกันด้วย
ข้อ 1 นี้นะคะ ครูให้โจทย์ไว้ว่า นนทรีป่า สารพี กระดังงา เราจะเอาดอกไม้อะไรขึ้นต้นก่อนดีนะ ได้หรือยังคะ การที่จะเอามา ดอกไม้มาขึ้นต้นนั้น เสียงจะต้องคล้องจองกันด้วยนะคะ คุณครูขึ้นให้คำว่า กระดังงา เด็กๆลงท้ายด้วยสระอา เอาดอกไม้อะไรมาต่อคะ สารพี ถูกต้องค่ะ และดอกสุดท้าย นนทรีป่า เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ
ข้อ 2 ค่ะ เป็นรูปดอกพุดตาน รูปดอกนนทรีป่า รูปดอกบานบุรี นะคะ เราจะเอาดอกไม้อะไรขึ้นต้นก่อนนะ เราเอาดอกพุตานนะคะ พุตานขึ้นก่อน พุตานลงท้ายด้วยสระอา มีนอหนูเป็นตัวสะกด พุตานแล้วต่อไปต้องเป็นบานบุรีนะคะ ตาลกับบานของจองกัน บุรี นนทรีป่านะคะ เราก็จะได้ว่าพุตาน บานบุรี นนทรีป่า ข้อ3นะคะ เป็นรูปดอกกาหลง รูปดอกเฟื่องฟ้า รูปดอกดาวเรืองนะคะ เราจะเอาดอกไม้อะไรขึ้นก่อนดีนะ อ้าว เอาดาวเรืองนะคะสระเอือ และมีงองูสะกด ต่อไปจะเป็นอะไรดีเนาะ ดาวเรืองเฟื่องฟ้า กาหลง เห็นไหมคะ เรืองกับเฟื่องสระเอือ มีงองู และต่อไปฟ้ากับกา เห็นไหมคะ สระอากับสระอา เพราะฉะนั้นก็จะได้คำว่า ดาวเรือง เฟื่องฟ้า กาหลง ข้อ4นะคะ เป็นรูปดอกลำดวน รูปดอกนมแมว รูปดอกชวนชมนะคะ เราจะเอาคำไหนขึ้นก่อนนะ ค่ะ ลำดวน ลำดวนลงท้ายด้วย นอหนูเป็นตัวสะกดนะคะ เป็นสระอัว ชวนชม ถูกต้องค่ะ และต่อไปต้องเป็นนมแมว ลำดวน ชวนชม นมแมวนะคะ ดวนกับชวน ชมกับนม คล้องจองกันนะคะ ต่อไป ข้อ5นะคะ เด็กๆ คุณครูก็ให้โจทย์ไว้ว่า ยี่หุบ ราตรี ดาหลา ค่ะ เด็กๆ เราจะเรียงดอกไม้ให้เป็นคำคล้องจองนะคะ เด็กๆคิดว่าจะเอาดอกอะไรดีนะ มาขึ้นเป็นอันดับแรก ค่ะ คุณครูขึ้นให้เลยค่ะว่า ดาหลา ต่อไปจะเอาอะไรมาคล้องจองกันดีนะคะ ดาหลาลงท้ายด้วยสระอา ก็เป็นราตรี ถูกต้องค่ะคำว่าตรีลงท้ายด้วยสระอี ดอกสุดท้ายจะเป็นอะไรไปไม่ได้ก็คือ ยี่หุบ เพราะฉะนั้นจะได้คำว่า ดาหลา ราตรี ยี่หุบ เก่งมากเลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ครูมีใบความรู้มาให้เด็กๆได้ศึกษากันนะคะ และคลิปนี้ไม่มีใบกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ แต่จะทำแบบฝึกหัดภาษาไทย หน้า 161 ข้อ 4 และหน้า 162 ข้อ 5 และข้อ 6 อย่าลืมทำมาส่งคุณครูนะคะ สวัสดีค่ะ